ไป
อืม
พี่ก็ได้รู้ไม่มีใครรู้ฟาร์มอยู่ดิ้งเลย
อืมโดย โดยการใช้ถุงถุงหัวอาหารถุงปุ๋ยเรานี่นะครับ สูตรง่ายๆอืมอันนี้ใส่เพื่ออะไรไม่ให้มันร้อง
ถุงปุ๋ยก็ได้ถุงปุ๋ยก็ได้ ไม่ให้มันร้องแล้วไม่ให้มัน ร้องตกใจนะพี่ตกใจ
อื ม
นี่สูตรไอ้เอาปะโอทอนแล้วพี่
เทคนิคง่ายๆนะครับ
ตาร้อยชิ้นนี่เนี่ย ตาร้อยชิ้นเลยนี่ อร่อย ก็ตัดหลักร้อยหมดเลยเป็นมังกีส่ง
ครับวันนี้จะพามาดูวิธีกับ เทคนิคการจับหมูแบบง่ายๆนะครับเป็นยุคสมัยโบราณนะครับ ซึ่งคุณพี่เขาเคย จับแล้วก็เลี้ยงหมูมานะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับวิธีการจับหมู เพื่อไม่ให้หมูร้องนะครับเป็นแบบไหนนะครับ
เละยังเพื่อนนึง เอาปะ จำเดาะสุดเลย
เป็นภูมิปัญญา
กรอบเละ
ของชาวบ้าน
ไอ้จึงพยายามเละเละพยายามอ่อนเละพยายามเอาไปเคราะห์มา
แบบ ยุค ยุคโบราณนะครับที่เราหาดูยากๆนะครับ
ต่อเลย พยายามเนี่ยอันนี้อะไรเด้อพี่
นี่ฮะ นะฮะใช้ ใช้วิธีนะครับ
พยายามเละจึงเดือดร้อนไอ้พี่เดือดตีนึง
<coughs>
ไอ้พี่คอยยี่เลยเลยฮะ
เราใช้วิธีจับหมูแบบนี้นะครับหนึ่งคือหมูไม่ร้อง สองคือ
กรอบเละ
ไม่ต้องแบกนะครับ
จำโดไอ้พี่ย่ามเลยพี่ของพ่อย่าม
วิธีจับหมู
ย่าม
<laughs> นี่เป็นเทคนิค
กรอบไม่เต้นี่พี่
เป็นเทคนิค สมัยโบราณใช่ไหมครับนี่
เทคนิคก็ไม่นี่
เทคนิคสมัยโบราณ
เทคนิคก็ไม่ ไอ้พี่จีน่า
โอ้โหครับหมู
ทะเลพี่ยามนั่ง
หมูไม่ร้องด้วยครับโอ้โห
สมุดนี่ที่เราบุญชิม เนี่ยถอยหมดจ้องเลยครับ
นะฮะ
เพื่อให้ไฟให้กรอบเละพูดไม่ได้เอง
โอ้โห
ดูนะเชื่อ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับนี่ฮะวิธีการจับหมูแบบง่ายๆนะครับ
เออ
นะฮะดันเข้าซองเรียบร้อย
นี่
อืม
ก็กันย่ามผมฟังเละย่ามเอง
โอ้โห หมูไม่มีร้องครับ
ก็
อืม
มาฟังเละย่ามเองก็ ให้เรียนรู้เองเรียนรู้เอง
เราเสร็จดูแล้ว
โอ้ยเสียตั้งแต่ก่อนให้แกต้องเรียนรู้
มามาเลยตัวสิงหาจำ
ก็ได้รู้ไม่มีใครรู้ฟาร์มอยู่ดิ้งเลย
อืมโดย โดยการใช้ถุงถุงหัวอาหารถุงปุ๋ยเรานี่นะครับ สูตรง่ายๆอืมอันนี้ใส่เพื่ออะไรไม่ให้มันร้อง
ถุงปุ๋ยก็ได้ถุงปุ๋ยก็ได้ ไม่ให้มันร้องแล้วไม่ให้มัน ร้องตกใจนะพี่ตกใจ
อื ม
นี่สูตรไอ้เอาปะโอทอนแล้วพี่
เทคนิคง่ายๆนะครับ